นี่ครับ ในขั้นตอนการทำแล้วนะครับน้ำยาขนมจีน เนื้อปลาล้วนๆครับ เนื้อปลาล้วนๆเลย เนื้อปลา ขั้นตอนการทำนะครับ ข้าวหอมครับ กำลังเดือดขึ้นมา นี่ เนื้อปลาล้วนๆเลย ก็มีลูกชิ้น ลูกชิ้นมาดูหน่อยเอาลูกชิ้นมาดูหน่อยอ่า นี่ครับ
ชิ้นต้มต่างหากลวกต่างหาก
มีลูกชิ้น ชิ้นลวกไว้แล้วครับ จะใส่ลอยครับลูกชิ้นปลา นะครับมีลูกชิ้นด้วย นี่ ลูกชิ้นด้วย อันนี้ส้มโป่ง โป่งไก่ ของเด็กๆนะครับ ส้มโป่งนะครับ เตรียม นี้ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วถ้ามีตรงนี้ก็ นี่ผักครับผักเตรียมไว้แล้ว นี่ ผักครับ กะหล่ำ นี่ไปตลาดได้หลายอย่างครับนี่ก็คือตัวขนมจีนนะครับ ทำไว้เยอะ
ทางรุ่งงาน
นี่ก็มี
เป็นเก้าอย่างเก้า
ทุเรียนด้วย นี่ก๋วยเตี๋ยวของลูกๆครับของลูกชาย
ไปตอนแหลเข้าห้อง
พ่อกับแม่มากินขนมจีนน้ำยาไปครับ
นั่นแหละ
มีผัก
มาว่าเนี่ยเสีย
มีอะไรครับ วันอาทิตย์อยู่บ้าน
ว่างมากเลย
วันนี้หยุดงานวันอาทิตย์ครับ มีเวลา ทำกับข้าว เรียกยุทธกินครับ
มันจะรู้ ไม่ผ่านเรื่อง
มีผักด้วยนี่ผักด้วย นี่หม้อก็เริ่มเดือดแล้วครับ เริ่มเดือดแล้ว น่าทานนะครับ เดี๋ยวดูตอนสุกแล้วครับจะได้กินกัน